หนังสือเรื่องท่องโลกสมอง ตอนที่ 8 เซลล์สมองก็ตายได้ ลองคิดดูว่าถ้าเธอเครียดอย่างหนักติดต่อกันมาหลายเดือน มีปัญหาและหาทางออกไม่ได้ คิดไม่ออกว่าจะมีทางแก้อย่างไร ในกรณีนี้เธออาจรู้สึกปวดหัว อารมณ์ไม่ดีซึมเศร้าเซ็งหรืออื่นๆ รู้หรือไม่ว่าในสมองของเธอก็แย่ด้วยเหมือนกัน โดยทั่วไปแล้วคนที่เครียดนานๆ เซลล์สมองจะตาย โดยเฉพาะบริเวณที่ทำงานด้วยการจดจำ ดังนั้นอย่าอยู่กับความเครียดนานๆ พยายามหาทางออกหรือทำกิจกรรมอื่นๆให้ผ่อนคลายบ้าง เพื่อป้องกันหรือลดการตายของเซลล์สมองของเธอเอง คอทูนพอร์ต โอ้โห เซลล์สมองของเธอเป็นพุ่มใหญ่โตจังเลย แน่นอนอยู่แล้ว อ้าว ทำไมเซลล์นี้เหี่ยวจังเลยล่ะ นี่ ดูสิ มีกิ่งก้านนิดเดียวเอง เด็กพวกนี้ถูกพ่อแม่ทอดทิ้งไว้ในโรงพยาบาล สมองไม่ได้รับข้อมูลอะไร นอนลืมตาหลับตาอยู่ในโรงพยาบาลไปวันๆ เซลล์สมองก็ทำงานน้อยไปนะสิ เมื่อเราอายุเกิน 20 ปีแล้ว เซลล์สมองก็จะลดลงวันละประมาณ 100,000 เซลล์ เท่ากับ 36,500,000 เซลล์ใน 1 ปี การตายของเซลล์นี้ไม่ว่าวิตกอะไรนัก ถ้าเป็นการตายตามปกติ คือไม่ได้เกิดจากการที่สมองถูกทำลายมากเกินไปจากโรคหรือสารพิษต่างๆ โดยทั่วไปแล้วกว่าเซลล์สมองจะตายลงจนเหลือเพียงครึ่งหนึ่งนั้น ต้องใช้เวลายาวนานมาก แม้ใกล้สิ้นอายุขัยก่อนตาย เซลล์ก็ไม่ลดลงจนเหลือศูนย์อย่างแน่นอน สิ่งที่น่ากังวลมากกว่าก็คือ การทำให้เซลล์ตายลงอย่างผิดธรรมชาติ เช่น ถ้าเราสูบบุหรี่จัด ดื่มสุรา เสพยาเสพติด วนเวียนอยู่กับเรื่องทุกข์ทรมานใจ สิ่งเหล่านี้ตั้งหาก ที่จะทำให้เซลล์สมองของเราตายลงอย่างน่ากลัว คอทูนพอร์ต อย่าให้สมองส่วนหน้าของเธอฟาดพื้น หรือเจออุบัติเหตุ เพราะถ้าสมองส่วนนี้เสียหาย เธอจะคิดไม่ได้อีกเลย เครียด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  ความเครียดที่หาทางออกไม่ได้นั้นน่ากลัวมาก เพราะมันจะทำลายเซลล์ในสมอง ทำให้เซลล์ตายลงในความจำของเรา ก็จะแย่ลงด้วย แล้วพบกันใหม่นะครับ ทุกคนครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย